ทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tutaxa Happy Biker นะตอนนี้เราก็กำลังจะไปลอง racing suit กันนะครับผม โอ้ ก็ค่อนข้างที่จะสายนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ปาไป จะ7จะ8โมงแล้วตอนนี้ก็9 7:40นะทุกคน เขางดใช้แต่ท่อผมอย่างลั่นนะครับ เพื่อนกับไอ้เมื่อกี้มันไปก่อนแล้วนำทางไปก่อนนะครับผมไป standby ผมแล้ว ส่วนเราก็ค่อยตามไปทีหลังนะ เสียงแบบ สนามช้างบุรีรัมย์ ไปไงวะ ในเขาหรือเปล่าได้เตรียมเลย พี่เขาเอาอะไรอ่ะ อะไรนะ อ๋อวัคซีนอ๋อวัคซีน โอเคครับก่อนเข้างานเราก็จะมีการตรวจว่าคนฉีดวัคซีน อันนี้คือรับรองกี่เข็มพี่
น้องเกม
อ๋อ2 เข็มนะครับอ่ะครับเดี๋ยวพี่เชิญดูได้แล้วครับ โอเคครับ โอเคก็เป็นถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นะทุกคนก็ได้อยู่ อ๋อคือนี่ใช่ไหม แล้วสนามที่เราจะลงอยู่ตรงไหน คือเขาอยู่กันอย่างเท่เลยเรามาอย่างแมวเลยทีเนี้ย
ก็บอกอยู่ ไม่ต้องแต่งเต็มมาก็ได้ใส่ชุดนี้มาเลย เออ
ก็นี่ไงก็ไม่เต็มแต่งเต็มอะไรเลยเนี่ย กูก็ใส่แบบพูด double ชิวกูเลยเนี่ย ไอ้มอไซค์อันนั้นเข้าไปได้คือ ไอ้สนามจะอยู่ข้างในโน้นใช่ไหม เฮ้ยดีนะกูเอาแว่นมากูดูกับแว่นกูตั้งแต่พศไหนเนี่ย
ไม่น่าใช่ตรงนี้หรอเราควรเข้าไปข้างใน
เขาอยู่ไหนมึงเช็คเขายังอ่ะ
โทรแล้วไม่รับ
ไม่รับด้วย อ้าว งอนมึงหรือเปล่าวะเนี่ย แต่มัน2 standard มันครบเลยนะ ยางโคตรลื่นเลยวะ อะไร ชี้มืออะไรของมึง ทางเข้าเหรอ เราจะเอา Z800 ลงไปเลยได้ไหมครับทุกคน <laughs> เอา Z800 ลงไปเลยดีไหม ไอ้สัตว์มันทางตันเหรอ อ๋อไม่ตัน โอ้ พื้นที่บุรีรัมย์นะทุกคน ยังเข้าไม่ได้เหรอ อะไรนะครับ เรานี่คนมั่วเลยอ่ะ เออ กูว่ากูมั่วแล้วคนนำยังมั่วกูอีก <laughs> เขาไม่เข้าฝั่งนี้เขาบอกว่าฝั่งโน้นนะฮะทุกคน พอนะมึง 7:30อ่ะมา 7:40อ่ะเขางอนละมั้งเนี่ย ทางแบบน่าเล่นมากอะทุกคน ไหนๆเราก็มาถึงสนามแล้วเราก็เล่นไปเถอะ <laughs> ใช่ไหม นี่ โหเป็นอะไรที่แบบถ้าเราได้ลงอ่ะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยทุกคน ถึงจะแบบเป็นคานเล็กก็ตามเหอะสิ่งที่ใฝ่ฝันอะอยากลงเล่นอะไรเงี้ย ก็จะมีโอกาสได้มาลงสนามอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้แข่งก็ตามเหอะ เฮ้ยเหม็นขี้ว่ะขี้หมู เราต้องเข้าตรงไหนอ่ะ <coughs> เออ ตรงไหนอีก วันนี้เราจะมารีวิวเป็น เขาเรียกอะไรถ่ายคลิปของ Honda นะทุกคน <coughs> เป็น All New CBR 150R นะครับผมก็มันจะมี2 standard นะผมแบบเป็น ABS กับไม่ ABS นะ ส่วนแบบ ABS นะก็จะเป็นสีไคตันเลอร์แล้วก็ดำแดงนะทุกคนนะมี2แบบ และส่วนแบบธรรมดานะผม standard แบบธรรมดาก็จะมีแบบดำแดง แดงดำแล้วก็ อะไรวะเทาเหลือง เป็นเหลืองเทาเทาเหลืองนะทุกคนนะ ก็มีได้โอกาสมาทดลองให้กับ Honda ทุกคนว่า วันนี้พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าการขับขี่ของมันเป็นยังไงบ้างนะทุกคน อะไรเนี่ย ไปฝั่งนู้นมา แต่ที่จริงแบบมันมีระบบใหม่ๆมาให้เยอะแล้วทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นสีของไตเตเลอร์นะผมสีไตเลอร์ก็คือแบบเอาง่ายๆอ่ะสีไตเลอร์ปกติเราจะเห็นเฉพาะ เป็น CBR ตัวพันนะครับทุกคน เป็นตัวพันเลยนะครับปกติ แล้ววันนี้มันอยู่ๆมันมีเข้ามาในคลาส150นะคุณก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเลย โอ้ อ๋อตรงนี้นะไอ้ที่คนดังๆเข้ามากัน โอเค บอส <coughs> อันนี้น้องไอจะลงด้วยไหมครับ จะลงแข่งได้ไหม อะไรนะ ขับไม่เป็น <laughs> ต้องลองลงซะแล้ว ไหนรถวะรถเมื่อกี้ที่เขาจอดอยู่นู่นใช่ป่ะ ของเราเป็นตัวไหน เดี๋ยววางไว้ก่อน อ๋อ จะเป็นข้างใน โอเค เดี๋ยวขอเดินเข้าไปดูได้ไหมครับพี่ โอ้ยครับผม มา เดี๋ยวเราพี่ผมจะพามารับชมกันครับทุกคนก็นี่ ตัวนี้คันแรกนะ จะเป็นตัว tricolor นะทุกคนก็จะมีเนี่ย ก็คือน่าจะลงสนามที่เราเห็นนะ ตัวนี้จะเป็นสี tricolor นะผมจะมีแบบ มันจะมีแบบเป็นกลิ่นอายแบบยังไงอะเหมือนตัวพันมองเผินๆแบบว่าสีปกติจะเป็นสีของตัวพันใช่ไหม ก็คืองานนี้เราจะเห็นอย่างเงี้ย อย่างแจ่ม ส่วนคันนี้ก็โอ้โหแบบสีโคตรจุดจ้าดมาก แต่ตัวนี้น่าจะเป็นสีงาน wrap ขึ้นมาแล้วนะ นี่ เนี่ยจะเป็นตัวที่สองเป็น standard ตัวที่สองครับผม เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ตัวเป็น ME เหมือนกันก็เป็นสีดำแดงที่พี่ว่ามานะนี่แหละงานจริง เป็นไง ดูดิ สุดยอดเลย ดูคันนี้บ้างดูคันนี้บ้าง ส่วนนี้จะเป็น standard ตัวธรรมดานะครับผมก็จะมีแค่นี้ ก็จะประมาณนี้ทุกคนโอ้อย่างสวยบอกเลยอย่างเฟี้ยว เขานักแข่งนักแข่งเขานักแข่งเขา เนี่ยงานนี้เป็นไง เป็นไงใส่ปีกอย่างกับแบบอันนี้คือแบบน่าจะแต่งเต็มระบบแล้วครับทุกคนนี่ก็คือดูเป็นงานแบบไปนะคือแบบ แต่งเต็มระบบแล้วอ่ะจริงๆ คือมุมนี้ได้เลยอ่ะมุมนี้ได้เลยเป็นไง โอเคเดี๋ยวเราเซลฟี่กันหน่อยมาเราเซลฟี่กันหน่อย เราได้เข้ามาจุดนี้เราก็เซลฟี่กันหน่อย โอเค อะไรครับเนี่ย ปั๊บ โอเคเซลฟี่กันหน่อย เฮ้ยได้แล้วเนี่ย มา อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่แจ๋ววะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเค อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็จบปิดลงเลยนะเอาไว้เราไปเจอกัน โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ โคตรรั่วสัตว์ โคตรรั่ว กูไงเจาะทุกซอกทุกมุมแหละ
ไปถอดไปเปลี่ยนชุด